สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สมเด็จนะครับส่วนจัดแสดงเล็กๆน้อยๆของวัด สนำนะครับ อำเภอ อำเภออะไรครับคุณจุก อำเภอท่าช้าง
อำเภอท่าช้าง
จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะค้นหา ประวัติศาสตร์ของบุคคลในภาพในอดีตสองท่านนี้ว่าเป็นใครนะครับ
ครับ
กับลุงจุกนะครับทาชาติตัวจริงเลยนะครับ ถ้าใครที่มาเถียงนะครับ รีบมาเถียงตอนนี้นะครับว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่าถ้าเถียงตอนที่ ปัญหาหนึ่งนี่คือ ภาพถ่ายของคนในอดีตนะครับเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับลุงจุก ทายาทที่แท้จริงของ บุคคลในภาพนะครับ ว่าบุคคลในภาพเป็นใครนะครับ อันนี้เป็นห้องห้องนี้เป็นห้องที่ถ่ายภาพค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับทำคลิป เรื่องคนในภาพเป็นใครนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สมพงศ์
สวัสดีครับ
อาจารย์สมพงศ์ลุงจุกนะครับในวัยแปดสิบเท่าไหร่นะ
แปดสิบเจ็ดปี
แปดสิบเจ็ด จี นะครับ
ปีฉลูครับ
ปีฉลูนะครับ ก็ประสบการณ์โชคโชนวันนี้เราจะมาค้นหา
บุคคล
ภาพบุคคลในอดีตนะครับเป็นใครทำไมลุงจุกกล้าพูดเต็มปากว่าคนนี้เป็นใคร
ครับ
อ่ะลุงจุกอันนี้ภาพนี้ถ่ายที่ไหน
ถ่ายที่ ที่บ้านช่างหล่ออำเภอบางกอกน้อยนะครับ
ครับ
จังหวัดธนบุรี
ครับ
นะครับ ที่ผมยืนยันได้ว่าภาพนี้นะครับ ผมเคยถามพ่อผม ว่ารูปปู่มีไหม
ครับ
นะครับ พ่อผมบอกว่ามันไม่มีการถ่ายภาพในสมัยนั้นนะมันหายาก
ครับ
นะครับ แล้วก็เมื่อมันไม่มีผมก็ไม่ได้สนใจติดต่อ
ครับ
นะครับ แต่ปรากฏว่าไอ้ลูกศิษย์ผมเนี่ยมันไปที่ ที่ศูนย์ของวัฒนธรรมที่มีภาพถ่ายเก่าๆอยู่
ครับ
นะครับเจ้าของรูป ที่เก็บภาพอันนี้ไว้ เป็นสิบสิบปี
เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เผอิญลูกศิษย์ผมนะคุณเสรีบุญสวนนะครับเป็นเพื่อนกับเจ้าของ
ครับ
ที่สะสมภาพนี้
ครับ
นะครับ พอไปเห็นปุ๊บตอนแรกมันก็ไม่รู้ว่าภาพใคร
ครับ
แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือกล่องไม้อันนี้
กล่องไม้อันนี้
ครับกล่องไม้ใส่ใบจาก
ครับ
อันนี้ใส่ใบจาก
ครับ
ก็ไอ้กล่องใบนี้มันอยู่ที่บ้านผม
อ่า
นะที่ภาพสมเด็จพุทธาจารย์โตก็มีไอ้กล่องอันนี้แหละ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งผมเอากล่องอันนี้มาด้วยนะครับ แล้วเสรีมันเห็นกล่องอันนี้ นะมันก็มองไปอีกทีนึงอ่ะภาพภาพนี้ถ่ายที่ใต้ถุนนะฮะ
อ่า
ถุนภาพธงไทย
ครับ
ก็เห็นคีมถอนพระเออถอนเบ้าเทพระ
ครับ
และอันนี้คีมเท
ครับ
ผมรู้ได้เลยว่าภาพนี้ถ่ายที่ ใต้ถุนบ้านทรงไทยบ้านหลวงกะละไมนฤมิตเหลี่ยมสุกละมุก
เหลี่ยมสุกกะละมุก
ครับ
ตอนที่ ตอนที่ลุงจุกไปอยู่ที่นั่นบ้านนี้หรือยัง
บ้านนี้เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่รื้อ
ฮะ
บ้านนี้ก็ยังอยู่
บ้านหลังนี้ยังอยู่
ครับยังเป็นบ้านเก่าอยู่
ครับ
ครับยังเป็นบ้านเก่าอยู่แต่เป็นสมบัติของตามหาเถาธรรมเจริญ
อ่า
นะครับพี่ถนอม
อ่า
นะครับของพี่ถนอม
อีกคนหนึ่งเป็นใครครับด้านขวาอ่ะด้านซ้ายเป็นใครก่อน
ด้านนี้
ครับ
คือปู่เล็ก
ปู่เล็ก
น้อง ปู่เหลี่ยม
ปู่เล็กครับ
เล็กก็เหลี่ยม
ครับ
นะครับนะนี่ปู่เล็ก นี่ปู่เหลี่ยม นี่คือหลวงกะละไมเนรมิตเหลี่ยมสุกกระมุก
ครับ
นะครับอันนี้ปู่เล็กแต่วินิต ย้ายมาอยู่สิงห์บุรี ย้ายมาอยู่เมืองสิงห์บุรีตั้งแต่ในสมัยนู้นในสมัยรัชกาลที่สามก็ได้
ครับ ใช้นามสกุลอะไร
เป็นนามสกุลวินิต
วินิต
ครับเพราะการพระราชทานนามสกุลมันพระราชทานในสมัยรัชกาลที่หก
ครับ
ครับ ฉะนั้นเนี่ยการติดต่อระหว่างสิงห์บุรีเมืองสิงห์กับกรุงเทพมันไกลกัน
ครับ
ฉะนั้น นามสกุลมันแตกต่างกัน
อ่า
แต่จริงๆสองคนนี้คือพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกันจริงๆเลย
จริงๆเลย
อ่า
ครับมีปู่คนเดียวกันมีแม่คนเดียวกัน
ลุงจุกใช้นามสกุลอะไร
ใครฮะ
ลุงจุกเนี่ยใช้นามสกุลอะไร
วินิต
วินิต
ก็นี่
ครับ
คนนี้
ครับ
ผมถามพ่อผมบอกเคยเห็นรูปปู่ไหม
อ่า
บอกกูจำได้แต่ไม่มีรูปถ่ายในสมัยนั้นไม่มีกล้องถ่ายรูป
ครับ
ครับ แต่รูปนี้มันไปอยู่ศูนย์ของ พิพิธภัณฑ์ภาพเก่า
ครับ
ซึ่งลูกศิษย์ไปเปิดเจอ
ครับ
ไปเห็นเจ้าของภาพก็ไม่รู้ว่าภาพใครแต่รู้ว่าภาพนี้ถ่ายที่บางกอกน้อย
ครับ
ครับ
บ้านหลวง
กะละไมนฤมิต
กาละไมเนี่ย เขาเป็นเป็นคนมีฐานะหรือถึงถึงมีภาพถ่ายเยอะขนาดนี้
ก็มีบ้าน คำว่าภาพถ่ายเยอะเนี่ยผู้หลวงกะละไมเนี่ยเป็นคนที่มีอัธยาศัยดี
ครับ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเป็นบ้านช่างหล่อปั้นพระ
ครับ
มาตั้งแต่เก่าแก่แต่จริงๆเนี่ยในตำนานจริงๆเนี่ย
ครับ
พระเจ้าตากเนี่ยให้ช่างพระนครศรีอยุธยามาอยู่เหนือวัดบางหว้าใหญ่
อ่า
ใต้วัดบางหว้าเล็ก
ครับ
ก็คือบ้านช่างหล่อปัจจุบันนี้เอง
ครับ พระเจ้าตากสินเนี่ยกวาดต้อนคนจากอยุธยาไป
ไม่ได้ต้อนรับ
อ่ะ
ก็อยุธยามันสูญเสียเมืองแล้วใครๆก็ไปหากินบางกอก
ครับ ครับ
ครับ ก็ไปหากินบางกอก
ครับ
นะครับ ปู่เล็กนี่เดิมทีเดียวเนี่ย ไปตีมีดตีเคียวอยู่หลังวัดโพ
ครับ
ครับขณะที่ไม่มีงานหล่อ ถ้ามีงานหล่อก็มาช่วย ปู่ทำการปั้นพระ
ปั้นพระ
คือพี่ชายเจอการปั้นพระ
ครับ
เนื่องจากปู่เล็ก มาหล่อพระ วัดสว่างอารมณ์มาปั้นพระวัดสว่างอารมณ์การเดินทางเนี่ยมันต้องร้อยห้าสิบกว่ากิโล
ครับ ครับ
เรือยนต์ก็ไม่มีใช้ถ่อใช้แจวมา
ครับ
การไปมาแต่ละครั้งเนี่ยมันยากเย็นเข็ญใจ
ครับ
ปู่เล็กก็มาตั้งหลักฐานอยู่ที่สิงห์บุรีเลย
มาได้เมียที่สิงห์บุรี
อ่าได้เมียที่พระนครศรีอยุธยา
ระหว่างทางนี้แวะหาหาแฟนหาจีบสาวก่อน
แฟนแม่ผมมาอยู่พระนครศรีอยุธยา
ครับ
นะแม่ผมเป็นคนทำอิฐในสมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ
ครับช่างหล่อพระเนี่ยต้องอาศัยคนทำอิฐไม่งั้นจะสร้างเตาได้ยังไงเล่า
เดี๋ยวก่อนยังไงนะ
หล่อพระนี่ต้องทำเตาหุ่นเตาเทเตาทอง
ครับผม
มันก็ต้องหาคนทำ
แม่
อิฐ
แม่แม่ของลุงจุกเนี่ยเป็นคนทำอิฐ
อ่าเป็นคนทำอิฐอยู่ อ่าพระนครศรีอยุธยา
ครับ
ก็รอบๆวังเมืองศรีอยุธยาเนี่ย
ครับ
ที่พระเนียดนั่นแหละ
ครับ
ครับ
โอ้
พ่อผมเป็นทหารมณฑลอยุธยา
ครับ
รุ่นเสรีเริงฤทธิ์ที่โรงต้มกันปัจจุบันเนี้ย
ครับ ครับ
นะครับ นะ ก็เดินทางไปเรื่อยๆก็ปรากฏว่า ปู่ผมก็ไม่สามารถที่จะกลับไป
ครับ
บางกอกได้
ครับ
ก็มาปั้นพระอยู่เมืองสิงห์เลยก็ตั้งรกรากอยู่ที่เมืองสิงห์
ครับ
แต่ในการหล่อพระปั้นพระแต่ละครั้งจะต้องไปซื้อเบ้าที่บ้านช่างหล่อพระ
ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยใบแล้วสิบบาท
ครับ
นะ แปดบาทสิบบาทก็ไปซื้อที่บ้านลุงพัด
ครับ
ในตอกบ้านช่างหล่อมาหล่อพระที่เมืองสิงห์
ครับ
นะครับ รัชกาลที่หกแต่งตั้งนามสกุล ฉะนั้นจึงไม่เหมือนกัน
สองคนนี้เป็นพี่น้องกันแต่คนละนามสกุลกัน
พี่น้องกัน ครับแต่คนละนามสกุลกัน
ไอ้สองนามสกุลนี้เขาเขาเขาไปหาหาสู่กันไหมทุกวันนี้
ก็ไปมาหาสู่กันอยู่เดี๋ยวนี้ผมก็ไปหาสู่ก็ผมไปได้แฟนมาก็ผมผมไปมาหาสู่นี่แหละ
ครับ
ก็พ่อผมก็ไปมาหาสู่
ครับ
ผมก็ไปมาหาสู่
ครับ
ครับที่ตอกวังหลังนะ
ที่ตอกวังหลัง
ครับ
นี่
เดอะตอกวังหลังก็ตอกบ้านช่างหลอมใกล้กันนิดเดียว
ครับ
ครับ
นี่นะครับเป็นภาพบุคคลในประวัติศาสตร์ที่ถูกไขโดยลุงจุก
ครับยืนยันได้เลยว่าหลวงกระไมนฤมิต เหลี่ยมสุกกระมุก
ครับ
แล้วนี่ปู่เล็กวินิต พี่น้องกัน
ครับ
แต่เมื่อแยกมาอยู่สิงห์บุรีกับกรุงเทพ รัชกาลที่หกแต่งตั้งนามสกุลไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นหลวงกระไมแต่งตั้งโดย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
ครับอันนี้แต่งตั้งโดยในอำเภอเมืองสิงห์บุรีหรือผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี นามสกุลจึงแตกต่างกันแต่เป็นพี่น้องกัน
อีกอีกคนหนึ่งไม่ได้เป็นหลวง
ไม่ได้เป็นหลวงก็เป็นช่างหล่อที่สร้างวัดสว่างอารมณ์ปัจจุบันนี่แหละ
ครับ
ครับ ผมก็มาเกิดที่สิงห์บุรี
ครับ
ครับ แต่คุณปู่เนี่ยอยู่บ้านช่างหล่อพระผมก็ไปมาหาสู่ไปซื้อเบ้าซื้อทอง
ครับ ครับ
ซื้อทองเหลือง
ครับ
ก็ไปแวะที่บ้านนี้
นี่นะครับถ้าใครอยากชมภาพที่นี่นะครับมาที่
วัดสนาม
วัดสนาม นี่นะครับ
ของจริง
ครับ
ไม่ใช่อิงนิยาย
ครับ
นี่เห็นไหม คุณจะดูได้เลยหีบอันนี้ของผมมี
ครับ
หีบอันนี้ก็ยังอยู่ที่ผม
ครับ
นะครับมันเป็นหลักฐานก็เนี่ยเบ้าถอน
ครับ
นี่คิมเท นี่คิมถอนคิมเทนี่ถ่ายใต้ถุนบ้านผมก็รู้ทำไมผมจึงรู้ว่าถ่ายใต้ถุนบ้านอ่ะ
ครับ อ่า
ก็บ้านมันเป็นบ้านสองชั้นใต้ถุนสูง
ครับ
ครับ
อันนี้ถ่ายเป็นบ้านสองชั้นใต้ถุนสูง
ครับ
แต่ก่อนนู้นนะครับไม่มีการตัดเย็บ มีอาการตัดเย็บแต่ไม่มีกระดุมนะครับสังเกตเสื้อผ้า นี่นุ่งกันง่ายๆนะครับ
ก็นี่มันนั่งมันนุ่งจุงกระเบน
ครับ
นะสมัยจุงกระเบน
ครับ
ผ้าก็ มา ห้อย
ครับ
ไม่พาดไหล
ครับ
นะเนี่ย ไม่ไม่ผูกเอวก็พาดไหล
ครับ
ก็นั่นอ่ะมีทั้งพาดไหลและผูกเอว
ครับ
ครับ ถ้าใครมาบอกว่ายืนยันว่าไม่ใช่ ก็ไอ้ลูกศิษย์ผมเห็นปุ๊บเดียวมันก็รู้เลยนี่ นี่นี่ก็บ้านผมหล่อพระก็เนี่ยไอ้เนี่ยคลิปเนี่ยมันยังอยู่ที่บ้านผม
ครับ อ่ะ
เหล็กนี่ยังอยู่เลย
ไอชุดเดียวกันเนี่ยนะ
ครับ ก็ผมก็เอามาจากบ้านกรุงเทพ
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปเอามาให้ดูวันหลังผมจะเอามาไว้ที่เนี่ย
ครับ แล้วสองลุงจุกสองตระกูลเนี่ยยังยังเกี่ยวทำเกี่ยวกับหล่อพระเทพระไหม
เดี๋ยวนี้ผมแปดสิบกว่าผมก็หยุดเท
ไม่ใช่ ตระกูลเขาแท้ๆเลยอะ
อันนี้หยุดไปนานแล้ว
หยุดไปนานแล้ว
ครับเนื่องจากปู่ผมมาสิงห์บุรี
อ่า
ก็ไม่มีกำลัง
ครับ
คุณปู่ก็เป็นช่างแกะด้วย
ครับ
ช่างแกะลายขณะที่ไม่มีการหล่อพระคุณปู่ก็ก็ตีลาย
อ่า
ตายขี้ลัก ปิด พานแว่นฟ้า
อ่า
นะ
ตีลาย
ลายแว่นฟ้าลายลายที่คุณปู่เหลี่ยมเนี่ยแกะเนี่ยสวยมาก
ครับ
ก็ทำพานแว่นฟ้าขายรับจ้างปิดทองพระ
ครับ
ก็ บ้านปู่เหลี่ยมก็ทำอย่างนั้นมาแต่การเทพระหล่อพระ
ครับ
ตามณีก็ทำไม่ได้คุณตามณีลูกหลวงกันมาก็มาปั้นพระที่สิงห์บุรี
ครับ
มาปั้นอยู่ก็ ก็พ่อผม
ครับ
ปู่นี่ตายแล้วตามณีก็มาปั้นอยู่สมัยเรือควินินเรือเขียวเรือแดง
ครับ ครับ
ครับนั่นมากี่กี่สิบปีไปแล้วแต่ก็ผมเด็กๆผมขึ้นเรือไปกรุงเทพสามสิบตังค์
ลุงจุกตอนนั้นตรงจุกอยู่สิงห์บุรีเนี่ยไปกรุงเทพสามสิบตังค์
ครับไปเรือสีละหมู
กี่วัน กี่กี่กี่
วันก็คืน
ขึ้นตรงไหนครับหรือขึ้นหน้าบ้านเลย
ก็ขึ้นหน้าบ้าน ก็ไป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  ไปจอดที่เหนือสะพานพุทธ
ท่าชะ เหนือสะพานพุทธ
ครับ
แต่ก่อนนู้นสนามหลวงยัง ไม่มีท่าเรือ
ก็มี ไม่มีสนามหลวงไม่มีท่าเรือก็มีที่ที่ที่ ที่ตลาดเนี่ย
ตลาด
ตลาดเขาเรียกตลาดอะไร ตีตะพานพุทธ
ปากคลองตลาดปากคลองตลาด
เออปากคลองตลาดก็ผมไปเกิดไปลงปากเรือทีละหมูเรือแดงมันจอดอยู่ปากคลองตลาด
อืม ครับตรงสนามหลวงไม่มีท่าเรือนะครับแต่ก่อน
ไม่มี
ไม่ไม่ไม่ใช่ชุมทางคนขายของ
ไม่มีครับแน่นอน
ครับ นี่นะครับประวัติเกร็ดประวัติส่วนหนึ่งของ ลุงจุกครับลุงจุกด้านหลังเป็นเป็นอะไรอธิบายให้ฟังหน่อย
ไหน
ด้านหลังที่เป็นดุลพระทองทองคำอ่ะ
เนี่ยเหรอ
อ่า
อันนี้แผ่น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 จารึกทองคำเนี่ยแต่ผมจำได้เนี่ยว่าแผ่นจารึกทองคำเนี่ยมีใบบอก
ครับ
มาถึงสมเด็จพุทธาจารย์โต
ครับ
ว่าที่จังหวัดกำแพงเพชรน่ะ นะมีเจดีย์เก่าอยู่สามเจดีย์แล้วก็มันผุพังจำเป็นจะต้องรื้อเจดีย์ออก แต่เมื่อรื้อเจดีย์ออกแล้วเนี่ยไปจะไปพบแผ่นจารึกทองคำ
ครับ
นะครับเนี่ย อ่า พี่ผมเคยพูดมันเป็นเยธรรมา
อ่า
มันเป็นคาถาเก่าแก่
ครับ
นะครับอ่าบอกประวัติอะไรเราก็ไม่ได้รู้ละแต่มันหมายว่าว่ามันเป็น เหมือนกับพระไตรปิฎกกันแหละ
ครับ
นะมันเป็นมันจะลึกด้วยทองคำ
ครับ
นะแผ่นเนี้ยมันอยู่ในเจดีย์ที่จังหวัดกำแพงเพชร
ครับผม
นะ
อ่าลุงจุกที่ตรงนี้จะพัฒนาเป็นอะไรบ้างครับ
ก็เป็นพิพิธภัณฑ์สมเด็จพุทธาจารย์โต
ก็โชว์ข้าวของเครื่องใช้
ก็นี่ไงของของเครื่องใช้
ครับ
ครับก็ผมก็ยังยังจะต้องต้องต้องมาเอานี่มาด้วย
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเรียบร้อยแล้วก็เอานี่มาด้วย
นี่นะครับ ชุดนี้โต๊ะรับแขกอ่าอ่าชุดนี้
ครับ โต๊ะนั่งสมเด็จโตก็เป็นตัวเก่าที่สมเด็จเคยนั่ง
ที่ที่นั่งเนี่ยนะ
ครับตัวนี้ท่านเคยนั่งอยู่นะ
ครับ
นะครับผมไปเรียนเพาะช่างมาเนี่ยห้าปีผมก็ใช้โต๊ะนี้กินข้าวมาห้าปี
ครับ
แต่นี้ผมย้ายกลับมาอยู่สิงห์บุรี ผมก็ย้ายเอาโต๊ะนี้มาด้วย
ครับ
ครับก็มาอยู่ที่วัดสนาม
อ่าลักษณะศิลปะหรือการเข้าเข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 ายังไง
เขาใช้เดือยเขาไม่ใช้ตะปูไม่มีเดือยไม้ตัก
เลื่อยไม้สัก
ครับอันนี้อันนี้จริงๆเนี่ยในโต๊ะเนี่ยมันเป็นโต๊ะในสมัยรัชกาลที่ห้าที่สี่ที่ห้า
ครับ
ครับขากลึง
ขากึ่ง
เชเห็นได้เลยนะขากลึง
ครับ
นะสมัยก่อนไม่มีโต๊ะ ธรรมดา
ครับ
อันโน้นตู้อันโน้นจะเห็นเป็นตู้พระธรรม
ครับ
เหมือนตู้พระธรรมตู้สอบ
ครับ
ไม่ไม่มีตรงๆนะเป็นตู้สอบ
ตู้สอบขึ้น
ครับเป็นตู้สอบเหมือนตู้พระธรรม
กระจกเขามีมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วนะ
ตาอากระจกดั้งแต่เดิมดั้งเดิมไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลย
ครับ
นะครับ
นี่นะครับ เกร็ดทางประวัติ
นี่คือของเก่าแท้ๆครับ
เกร็ดทางประวัติศาสตร์ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จโตที่เล่าโดยลุงจุก ลุงจุกคนคนเรียกลุงจุกว่าอะไรส่วนใหญ่
อาจารย์สมพงษ์วินิต
อาจารย์สมพงษ์แต่
ศิลปินดีเด่นสาขาทัศนศิลป์คือหล่อพระปั้นพระมาโดยตลอด
ครับ
ตัวจริงเสียงแท้ที่ปั้นหลวงพ่อกวยวัดโคติดตัวจริงเสียงจริงที่แท้ที่ปั้นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค
อ่า
ครับ
อันนี้อันนี้มือปั้นหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพรหม
อับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดพันบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในสมัยก่อน เจ็ดพัน บาทนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคุยกับลุงจุกอีกอีกนัดหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับใครอยากจะมาร่วมทำบุญกับลุงจุกนะครับแสดงเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านหน้าแล้วนะครับ
เออ มาเลย เดี๋ยวนี้มีพิพิธภัณฑ์เกิดขึ้นแล้ว
ครับ ก็ลุงจุกก็จะสานต่อกิจเจตนารมณ์ให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับมือปั้น หลวงพ่อผม
ครับ
มือปั้น
หลวงพ่อกล้วย
หลวงพ่อกวยที่โด่งดังอันนี้นะครับเดี๋ยว
ที่วัดโกติวัดแตกมาแล้วหลวงพ่อกล้วย
ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับลุงจุกครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ